เมืองทั้งเมืองกำลังลุกเป็นไฟ โจอี้เผชิญศัตรูจากนอกโลกบุกเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว โนวารีบเปิดฐานลับใต้ดิน เพื่อเริ่มภารกิจสุดโหดที่มีเวลาแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้น ด้วยความเร็วเหนือแสง พวกเขาต้องฝ่าทางหลวงที่ถล่มเพื่อไปให้ถึงศูนย์บัญชาการกลาง ศัตรูไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ แต่มันคืออาวุธสงครามระดับจักรวาล โจอี้เสี่ยงชีวิตกระโจนหลบระเบิดเพื่อรีบทำภารกิจให้สำเร็จ โนวาใช้ดาบแสงพลังงาน ตัดผ่านกองทัพศัตรู ราวกับฮีโร่จากอนาคต ทั้งคู่ถูกล้อมไว้ทุกด้าน ไม่มีทางหนี นอกจากสู้สุดชีวิต ยานแม่ขนาดใหญ่มหึมาได้ลงจอด และทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไป โจอี้พยายามเจาะระบบของเอเลี่ยน ด้วยความกล้าแบบไม่คิดชีวิต โนวาเกือบเสียท่าเมื่อถูกดูดพลังชีวิตเข้าสู่แกนควบคุมของเอเลี่ยน แต่โจอี้ค้นพบพลังโบราณของโลก พลังที่แม้แต่มนุษย์ก็ไม่เคยรู้จัก ทั้งคู่แปลงร่างสู่ร่างฮีโร่ระดับจักรวาล พร้อมชนกับกองทัพสุดท้ายของเอเลี่ยน ศึกสุดท้ายเริ่มขึ้นกลางอากาศ ระหว่างฮีโร่สองตัว กับผู้นำเอเลี่ยนทรราช เอเลี่ยนปลดปล่อยพลังทำลายโลก และมันไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว โนวาเลือกเสียสละตัวเอง ผลักโจอี้ออกไป เพื่อปกป้องเพื่อนและโลกใบนี้ ยานเอเลี่ยนถูกทำลาย แสงที่สว่างที่สุด คือการจากลาที่ไม่มีวันลืมเลือน โลกได้รับอิสรภาพ และวีรบุรุษตัวเล็กได้กลายเป็นตำนาน โจอี้ยังคงก้าวต่อไปพร้อมคำสัญญาที่จะปกป้องโลกแทนเพื่อนรัก เขาเริ่มฝึกทีมฮีโร่รุ่นใหม่ สานต่อความกล้าหาญของโนวา และภารกิจใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นกับทีมหมาฮีโร่ที่พร้อมกู้จักรวาล